คือตลาดเขาสีอันนั้นเขาสีหยกลยไ่นันทุกคนแ้วทุกย่างเขาออนเซลเบิดเนานะเขาคนออกเบิด

ดูดว่เนี่ยโคโคโนงดูดวะช่วยดูอาอนี่นะอะ When we say a ball, I need some pool. One, you Memo. see, this is broke. Oh, that's broke. 100. Oh, we ate <laughs> everything empty. <laughs> More? What is it though? Oh no, it's Try. Okay. Okay. it it's for iron. Okay, take it back. baby. Yeah, บักได้ลายคุณนี่ยแม่เต็งเลยตัวนี้ตนี้อีอย่างดูกมโครโกโอเคมันมีอันนั้นเหรอโคโคนคนัทอันนี้คอนดิชแนอร์ว์แมนแซมพูไอว่าไหนว่ามีนี่ซชมพูทูมันมีระไรเซชมพู 合うものとそらん。 เขาจะมักอันนนั้สมอทเปเปอร์อันนั้นแซ่บสมบูรตัวนั้นแซ่บกูดไปพ่อแล้วลูก ไล้อโ้ซอสดดิานไมู่้ชอกกอดอ๋อโอเคโอเคอันนี้วะา้าามนมันสีเดียสอนหนึ่งกุญมอสามดอนเดียสดอนหมเท่าไห Dude. This is like a dollar fifty. A dollar one dollar fifty sale. Bad. Uh. Uh. I don't eat it like this. Oh, my makeup already, right?

เป็นวิดไลท์โน,น่ไม, no, ไม่บาวไม่มีเด็ดเดี่ยวยืดแบบไม่กนอันนี้เขาขายออกเลยทุกคน

ายนมาย่ออนเซลออนเซเก็บเอาเก็บเอาทุกคนเลยไปพีเ่ย่งนะทุกคนเขาไม่ใ

Yeah. Are, 150 Càng 1 oh. à, thế, thế là thông à thế là thông À là ăn Ôi, nó hẹn áo lọt với vậy ตอนนี้ก็ออกมาตั้งแต่ห้านนาเดอร์สโตร์เลยเนาะของเซลล์ลายอีหลีดุกไส้สะออนเก็บเอาเก็บเ,เอากันยัง่ะเต็มหล่อหาซิปปอนคุณมิซิสมิซิสยาวแหงเปิดหาซิปปอนเนาะ nè, bye bye.